ช้ามาฝนตก ชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ดูต้นไม้ดูนกนะคะ เสียงนกเสียง กานะคะ เขาหลบฝนเข้าบ้านแม่ครูนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ดูต้นไม้เขียวขจีนะคะ สดชื่น ถ้าได้น้ำฝนนะคะ มีน้องน้อย น้องน้อยออกดอกด้วยนะคะ มีน้องน้อยแคคตัสออกดอก รับสายฝนนะคะ ตะมุตะมิน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้คือบริเวณบ้านแม่ครูนะคะ ไม่ใช่บ้านหรอกเถียงนานะคะ เถียงนาน้อย แม่ครูอยู่นา มีบ้านอยู่นา มีนาอยู่บ้าน ก็เลยได้อยู่นี่เลย ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน อากาศดีมากเลยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ โป๊ยเซียนเนาะโป๊ยเซียนแคะ น้องคุณครูเขามอบให้ตั้งแต่ วันที่แม่ครูเกษียณปี65นะคะ เขายังมีชีวิตอยู่จน ถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ดูสิคะ ออกดอกแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ ออกดอกตลอดเลยนะคะ น้องสวยงามมากเลย เขาเรียกว่าต้นโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนแคะเนาะ น่าจะใช่โป๊ยเซียนแคะนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ พอได้สดชื่นนะคะ ตื่นขึ้นมาก็มาดูน้องก็จะ ดอกน้องน่ะ ผลิดอกออกใบตลอดเลยนะคะ พอได้ชื่นได้ชม พอได้สบายตานะคะ มองผ่านไปก็จะเจอต้น อันนี้คือต้นมหัศจรรย์นะคะ มหัศจรรย์หรือต้นมิราเคิลนะคะเขากำลังออกดอกนะคะ แต่ได้กินหลายรุ่นแล้วนะคะ ได้กินลูกเขาหลายรุ่นแล้ว สรรพคุณของเขาฤทธิ์ของเขาเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปนะคะ กินแล้วเวลาเราทานอะไรที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ยเขาจะมีรสหวาน ลิ้นเราจะหวานเลยนะคะ จะไม่เปรี้ยวนะคะ หลังจากกินอันนี้เหมือนกับว่าเขาจะเคลือบลิ้นเราไว้เขามีสารอะไรอย่างหนึ่งนี่แหละเคลือบลิ้นเราไว้นะคะ แล้วก็จะ ทำให้ลิ้นเรานี่ รับรสเปรี้ยวไม่ได้นะคะโดนสารอันนี้เคลือบไว้ พอกินต้นกินไอ้ลูกมิราเคิลแล้วน่ะ จะกิน มะม่วงเปรี้ยวขนาดไหนก็ไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ ชื่นมากเลยนะคะ นี่คือ บริเวณบ้านนะคะ บริเวณบ้าน ครูเหลือที่ไว้นิดนึง ติดจากรั้วมาประมาณวาหนึ่งนะคะ เอาไว้ปลูกต้นไม้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นลานพื้น เพราะว่า แต่ว่าเราแก่แล้วเราก็ไม่เหลือพื้นที่ไว้ เพราะว่าถ้าเหลือพื้นที่เป็นดินไว้เนี่ย มันจะเป็นหญ้า จะเกิดหญ้า เราแก่แล้วเราไม่มีปัญญาที่จะไปถอน ไม่มีปัญญาที่จะไปไถเขาหรอกนะคะ เตรียมต้นไม้ไว้ เตรียมต้นไม้ที่จะลงปลูกนะคะ สดชื่นเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ฝนตกนี่สดชื่นจริงๆเลยนะคะ ถัดไปนู่น ถัดไปตรงนู้นนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงเขียวเสวยออกลูกทุกปีเลย ตอนนี้ได้กินหมากกินผลแล้วนะคะ แล้วก็ต้นอีกต้นหนึ่ง มันสำปะหลังนะคะ ต้นนี้คือต้น มันเป็นยาสมุนไพรนะคะ เป็นยาสมุนไพรใช้แก้ ฟกช้ำดำเขียวนะคะ สรรพคุณเขาจะ เกี่ยวกับความ อะไรนะความเจ็บปวดนะคะ ใช้อันนี้ได้เลยนะคะ เอามาประคบนะคะ เอามาประคบซึ่งจะประกอบด้วยต้นอะไรบ้างอ่ะสูตรของประคบของเขาอ่ะ แล้วก็มีต้นนี้เป็นส่วนประกอบ นะคะ มี ตะไคร้หอม มีใบหนาด ใบเป้านะคะ อันนี้คือใบเป้าต้นเป้านะคะ แล้วก็ต้นพับพึง ต้นพับพึงแม่ครูก็มีนะคะแม่ครูปลูกไว้นอกบ้านนะคะ ต้นพับพึง ต้นพับพึงนะคะ ก็เอิ้นต้นพับพึง ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ คนผู้ใหญ่เขาจะเชื่อว่าปลูกกันไว้สิ่งไม่ดีนะคะ ปลูกกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้านได้นะคะ ต้นพับพึงอ่ะ บ้านภาษาอีสานเขาจะเรียกว่านชนนะคะ ชนทุกอย่าง ชนสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาหาเราน่ะ กันให้เราได้อันนี้นะคะ อันนี้คือต้นมะยมนะคะมะยมก็ดก ดกมากเลยนะคะ ดกทั้งใบ ดกทั้งลูกนะคะ แบบสวยงามนะคะ ฝนตกมาก็จะพอได้ชื่นชมประมาณนี้นะคะ แม่ครูก็จะปลูกทุกอย่าง ที่เขาบอกว่าอันนั้นดี อันนี้ดีแม่ครูก็จะเอามาสุมปลูกไว้ตรงนี้แหละนะคะ แล้วค่อยอันนี้ดูหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เอาให้ดูประมาณนี้ค่ะค่ะ นี่คือตื่นเช้ามาเจอฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ